นะครับ เรียบร้อย อืม อ่ะ อืม ช่อนสระน้ำนะครับผมกัด กระดี่จัดเต็มนะครับผมวันนี้ใช้สีขาวไม้เดียวนะครับผม อากาศร้อนๆนะครับผมก็ อยู่ใต้น้ำอย่างเดียวเลยนะครับผมผิวน้ำใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมนี่ครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับกระดี่จัดเต็มครับผมสีขาวแปดกรัมครับผม สุดยอดมากๆครับ